63% gutter match in 3 rotor in 20 40 60 90 above 20 above 22 1 2 hydraulic pump disappear back up hydraulic pump switch auto โอเคนะครับ this time เอา AFCS เคลียร์อีกทีหนึ่งเพราะว่า nav น่าจะอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเค nav เรียบร้อยช็อค
โอเค
engine run up to do fire do monitor
ดูมอนิเตอร์ครับ
Active vibration in operate disappear after 90% to disappear.
ดูฟูดาวช็อครีโม
To disappear. Okay. Off machine in 5 fuel pump off ABO control off.
โอเค โอเค
Chock remove door secure parking brake release
ซ้ายพร้อมขวาพร้อม
To do fire system okay.
Secure ซ้ายพร้อม
Having set required back secure.
ขวาพร้อมครับ โอเค
มีบอลลูนตรวจอากาศอยู่ทางซ้ายนะครับพี่
ปอดเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ครับ พี่นุกเห็นบอลลูนตรวจอากาศไหมครับ
ยังมองไม่เห็นครับอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีบอลลูนตรวจอากาศอยู่นะพี่
นี้อยู่ 11 นาฬิกาครับ
อ๋อโอเค Tower Bangkok 12 Airborne now.
Bangkok 12 Roger ครับ About radio 270 ครับ Contact approach 120.7.
Contact approach 120.7 CSF 270 radio Bangkok 12.
ซ้ายเคลียร์ยัง
พี่นุกดูให้หน่อยครับว่าเคลียร์จากบอลลูนยังครับ
เดี๋ยวยังหาไม่เจอครับไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ยแหละครับ
เคลียร์ด้านข้างอะเคลียร์พี่
โอเค
Approach Bangkok 12 สวัสดีครับ Bangkok 1112
Bangkok 12 Visual Post สวัสดีครับ Radar Contact Climb 4,500 feet ครับ Radar Monitor ครับ
4500 ครับ Radar Monitor Bangkok 12.
ขอ ETA หน่อย
Standby อีก39นาทีก็ 0740 ครับ Look inside สักครู่
ได้ลงกันใส่ ผู้โดยสาร7คนครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
อ้าวเอาพี่ไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
รอมันอยู่หัวน็อตเนี่ย
ได้เดี๋ยวกลับไปวางให้ Start fuel check 2199 220นะ มาคืนให้
<laughs> จบ fuel check แล้วก็ hazard control นะ
ได้ครับ รับทราบ
Long approach Black Hawk 12.
12, go ahead ครับ
Black Hawk 12 ครับ Position now 60 mile about on radio 270 ครับ 4,500 feet proceeding to แม่สอด
Hawk 12 radar service terminated ครับ contact แม่สอด approach ครับ 120.65
Contact แม่สอด approach 120.65 Black Hawk 12 ขอบคุณครับ แม่สอด approach Black Hawk 12 สวัสดีครับ แม่สอด approach Black Hawk 12
สวัสดีครับ Bangkok 12 แม่สอด approach QNH แม่สอด 1014 or 2994 ครับ report position
2994 Black Hawk 12 position now 33 mile inbound ครับ on radial 090 altitude 4500 feet squawk 1112
Bangkok 12 Roger ครับ expect landing runway 27 ครับ report 20 mile inbound
Expect landing runway 27 ครับ report 20 mile inbound Black Hawk 12 วันนี้วิทยุไกลอยู่นะเนี่ย 60 ไมล์ยังได้เลยครับพิษโลก
มันเหลืออีก20-30 ไมล์ด้วย
สักแป๊บนึงเอาลูกนี้ไปก่อน ลูกนี้มันเกือบ 3,000
มีทะเลหมอกด้วยข้างหน้าขวามือ
แม่สอด approach Black Hawk 12 20 mile inbound altitude 4,500 feet request descent 3,500 feet.
Bangkok 12 control visual terrain ครับ
Affirmative ครับ
Roger ครับ Bangkok 12 visual descent approved ครับ report 10 mile inbound.
Visual to terrain approved report 10 mile inbound Black Hawk 12
โอ้ทะเลหมอก
ขาวมากตาขาวไหม
ขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลย
น้องรอลิงก็ขาวจั๊วะไม่จั๊วะวะ
พี่บอมถนัดชักภาพไว้สักรูปไหมครับ
ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ครับ
อย่าลืมเช็ดเลนส์นะครับเดี๋ยวมัว ไม่รู้ว่าข้างหน้าในตัวเมืองตากจะตัวแม่สอดจะเป็นหมอกเปล่า แต่ว่าไม่น่า
อันนี้มันอยู่ในเขาความชื้นน่าจะเยอะกว่า
แต่ไม่น่าข้างหน้าดูโล่งๆอยู่
ลำปาง approach ลำปาง Tower radio check ครับ How do you read? ลำปาง Tower ลำปาง approach 3 5 1 2 3 4 5 how do you read? Approach Tower 5ครับ
แม่สอด approach Bangkok 1210 mile inbound.
Bangkok 12 contact แม่สอด Tower 118.35 สวัสดีครับ
Contact 118.35 Bangkok 12 ครับ
ผม descend ไปต่อเลยนะพี่
แม่สอด Tower Bangkok 12.
Bangkok 12 แม่สอด Tower สวัสดีค่ะ Report 5 mile final runway 27
Report 5 mile final runway 27 Bangkok 12.
เดี๋ยวเข้าหัวเข็มนิดนะครับ
ก็เลยอัด08จาก ground ค่ะ
ครับเวลา08ครับ
จะแท็กซี่มาจอดที่บริเวณไหนคะ
ที่เบอร์2ครับ
ตอนความเร็ว
ครับ
รับทราบค่ะ ตอนนี้เครื่อง Black Hawk อยู่ประมาณ8ไมล์ final แล้วนะคะ
ครับรับทราบครับขอบคุณครับ
พี่ใช้สนามบินยังครับ
อย่างสัก120ก่อนก็ได้
โอเค ผมเอาไว้115ครับเพราะยังไม่เห็นเลยช้าหน่อย
ได้ จะบอกว่า 5 mile final ใช่ไหม
ครับ
Bangkok Tower Bangkok 12 5 mile final runway 27.
Black Hawk 12 surface wind 310 degree 2 knot runway 27 clear to land.
Runway 27 clear to land Bangkok 12.
ผมเห็นแล้วครับพี่
Black Hawk 12 after landing plan vacate taxiway Charlie.
After landing vacate taxiway Charlie Black Hawk 12.
เห็นซ้ายสนามบินครับ
โอเค in sight ยังเห็นไฟยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ ตกซ้ายไปหน่อย Vacate taxiway Charlie ใช่ไหมพี่
อ๋อ
Pre-landing check tail ให้หน่อยครับ
Lock parking brake free secure คู secure
โอเค ขอบคุณครับ
สีเขียวครับ
Remote standby เอ start approach
ให้เราขี่เส้นกึ่งกลาง
ครับ
Black Hawk Black Hawk จากอัศนี
ไปนะ
จากอัศนีอัศนี
ตอบจากแบงคอกครับ
เห็นตุ๊กตาเราไหมครับ
ยังครับ ผมยังไม่เห็น
อ๋อเห็น in sight ครับสีส้มนะครับ
พี่เห็นแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเคเห็นแล้วครับ จอดหันหัวเข้าลง
แอร์ไฟกระโดด
Are you have final ครับ พี่ have ใช่ไหมครับ พี่จะ have
RPM ครับ
โอเคโอเค ไม่น่าจะใช่ taxiway Charlie น่าจะเป็น
ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เป็น firefighting
โอเค
Bangkok 12 Vacate taxiway Charlie ground taxi to parking follow marshaller.
Vacate taxiway Charlie ground taxi follow marshaller Bangkok 12.
Tail clear.
ทราบ
ให้ unlock tail wheel ไหมครับพี่ ไม่น่าจะต้อง
ไม่ต้องก็ได้
ไปตรง แล้วก็ลงไป Fuel pump switch APU boost APU control on
3 ฟิต
ทราบ
2 1 ทัดดาวครับ
APU on โอ้ยยังเข้าไปอีกปะ
ได้พอแล้ว ขอให้แก
โอเค โอเค
ปล่อยผู้โดยสารครับ
โอเค brake handle ครับ
Release
brake set Gen 1 Gen 2 off retard idle ไป0.7เมื่อเช้าเป็น 0.8 น้ำมัน 1491 ไป2 นาที
เราลืมว่า two flight ว่าจะ on นึกได้เยอะ
On อะไรพี่
on
2 minutes to
on ไปครับปั๊ม
ดูมอนิเตอร์
TT decreasing below 500 sorry
โดบินครับ
โอเคครับ
สัก40กว่า ได้
แล้วกัน
NR 40โอเค
โอเควันออฟ
แม่สอด Tower Black Hawk 12 parking complete ส่งครับ
รับทราบสวัสดีค่ะ
ใหญ่ 1 2 off เรียบร้อย
off แล้วเนาะโอเค
Standby instrument off vent blower off 15ทำไม่
เอานัด
complete
รถน้ำมันมาข้างในนี่เหรอ
ครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะเอามาไง
ให้ VIP move เป็นก่อนนะเดี๋ยวค่อยเติมก็ได้
ครับ Go for area.